โอเค คือมติครม.วันที่ยี่สิบสี่กันยานะครับเราไปยื่นศาลปกครองศาลปกครองท่านรับเรื่องแล้วนะครับ
ครับผม อืม อ๋อตอนนี้เรื่องทางศาลปกครองรับเรื่อง
อ่าและและและตามมติครม.ที่ประกาศออกมาว่าจะให้แรงงานต่างด้าวขึ้นทะเบียน
ครับ
นะครับ ตอนนี้มันค้านกันอยู่ด้วยด้วยฝ่ายค้านของฝั่งเรา
อืม
เลยยังไม่สามารถที่จะประกาศมามาเป็นมติได้โดยการให้พวกนั้นน่ะมาขึ้นทะเบียน
ครับ
พวกนั้นก็
หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ ซึ่งผู้ชายคนนี้อายุอายุห้าสิบห้าเนี่ย ไปเซ็นรับรอง ขุดไปขุดมาเจออะไรรู้ไหม ขุดไปขุดมาไปเจออะไร ครอบครัวที่แท้จริงอุ้ย อุ้ยครอบครัวที่แท้จริง ขุดไปขุดมาไปเจอครอบครัวที่แท้จริงพ่อของแท้ พ่อแท้ๆ ไปเจออะไร พ่อแท้ๆเลยพ่อแท้เป็นคนอะไร เมียนมาพม่า พม่าไม่ได้ฆ่าพ่อผมนะ พ่อผมป่วยตาย พ่อผมตายที่โรงพยาบาลภูเก็ต พ่อผมตายที่โรงพยาบาลภูเก็ตนะไม่ต้องด่าพ่อผมพ่อผมตายไปแล้ว นะแต่ถ้าพ่อมึงยังไม่ตายก็เตรียมตัวนะพ่อกูเป็นผีรุ่นพ่อ เป็นผีรุ่นพี่เดี๋ยวเขาไปเช็ครุ่นมึงบนสวรรค์บนนรกก็ว่ากันไป ผมนะครับไม่ต้องว่าพ่อกูนะมึงว่ากูก็พอ นะมึงว่ากูก็พอแล้ว อย่าว่าพ่อกูเลย พ่อกูตายแล้ว แล้วกูถามว่าเขาไปฆ่าพ่อกูไหมเขาไม่ได้ฆ่าพ่อกูเลยเขาไม่ได้ฆ่าพ่อกู คนพม่าไม่ได้ฆ่าพ่อผม เออพ่อผมตายก่อนเนี่ยพ่อผมตายไปเก้าปีแล้ว นะแต่ถ้าพ่อมึงยังไม่ตายพ่อกูเป็นผีรุ่นพี่แน่นอน รอเช็ครอเช็ครุ่นพวกมึงอะ พ่อพวกมึงอะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงมาเล่นพ่อเล่นแม่ได้ไงไม่ได้นะ บิดามารดา มีสกุลลุนชาติกันหน่อย เกิดมาเป็นมนุษย์ปุถุชนคนทั่วไป กรุณามีสกุลลุนชาติสักนิดนึง นิดเดียวเองได้ไหม ขอบคุณมากครับพี่สสยุริ ถ้าเม้นไม่พอใจก็แค่ง่ายๆไงถ้าคุณไม่พอใจผมอะ คุณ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 สไลด์ผ่านไป ของแท้ครับอันนี้ของแท้นะหลวงพ่อปาน ของแท้ครับของแท้ ไม่ต้องถามนะผมเกิดวันไหนพระประจำวันเกิดครับวันจันทร์ พระประจำวันเกิด มุมมุมมุมนี้เห็นกันจนเบื่อแล้วเอาเอาเห็นภาพพ่อผมด้วยนี่นี่พระของบิดามารดาผมครับ แต่แต่ปู่ผมเป็นเจ๊กนะเจ๊กโลสำเภา ปู่ผมเป็นเจ๊ก เจ๊กโลสำเภา แต่ผมไม่เนรคุณแผ่นดิน ปู่ผมสอนอย่าเนรคุณแผ่นดิน พ่อแม่ผมสอนอย่าเนรคุณแผ่นดิน สามสถาบันหลักของชาติชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อย่าเนรคุณเด็ดขาดนามสกุลผมก็เป็นนามสกุลเจ๊ก ผมเป็นคนแซ่ลิ้ม ผมเรียนจบโรงเรียนจีนผมแม่งอนาคตโคตรไกลเลยแต่พ่อผมล้มละลาย พอใจยัง มึงพอใจยังที่มึงด่ากูเนี่ย
หายไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ หายหายไปแล้วนะแล้วผมก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมแม่เมียภรรยาผมนับถือเจ้าแม่กวนอิม และสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมนับถือ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่ครับผมนับถือกวนอูครับ กงชัยซิงเอียะครับผมนับถือ ผมนับถือของผม ผมศาสนาพุทธ แต่อย่าว่าพ่ออย่าว่าแม่กันไม่ดี นะอย่าว่า อย่าว่ากัน ไม่ดี วันนี้มาให้ข้อมูล มันน่าตกใจ วันนี้ผมมาให้ข้อมูลพวกพี่
นามสกุลเดียวกับคุณสนธิเหรอ
มันน่าตกใจ ใครผมเหรอ ไม่ครับแซ่ลิ้มครับไม่ใช่ลิ้มทองกุลแซ่ลิ้มแซ่ลิ้มแซ่หลินถ้าภาษาจีนเขาอ่านว่าหลินเหลี่ยงก็มู่ เหลี่ยงก็มู่เจี้ยวเหลี่ยงก็มู่เดี๋ยวเขียนให้ดูไหม ผมนี่โคตรเป๊ะนะ ชื่อจีนผมชื่อหลินหงชวน แต่ก่อนบ้าหนังหงเฟยหงครูก็เลยตั้งชื่อหงชวน หงชวนคือแม่น้ำสายใหญ่
อยากจะเปิดเผยข้อมูลมาก
ไม่เป็นไรครับผมเป็นคนแฟร์อยู่แล้ว
ไม่ใช่ข้อมูล
มีคนบอกว่า เอาข้อมูลในนี้เหรอ พี่เต้ขอยืมเงินยี่สิบเอ้ยอะไรวะ พระพยอมพระพยอมพระพยอมบิณฑบาตผมเหรอ สองละสองยี่สิบล้าน พ่อพระพยอม เอามาต่อ บุคคลคนนี้ เป็นคนไทยใหญ่พ่อเป็นคนไทยใหญ่แม่เป็นคนไทยใหญ่ผมสืบต้นตระกูลละ และเดี๋ยวกำลังจะเจาะเชิงลึก เจาะเชิงลึกในที่นี้หมายความว่าบุคคลท่านนี้ไปแจ้งเกิดให้กับเด็กคนไหนมาบ้าง เพื่อให้ได้มาซึ่งสูติบัตร เพื่อให้ได้มาซึ่งสูติบัตร เอกสารมี ค้นไปค้นมาก็เราก็จะเจอความจริง ว่าคนคนนี้ ไปทำเอกสารที่ไหนมา ฟังผมนะ ตอนนี้เขาก็ไปขอเรื่องเนี่ยทำหนังสือขอเรื่องเนี่ย เขาชื่อนายปานจุดจุดจุด นามสกุล ลุงมะจุดจุดจุด เกิดเมื่อวันที่วันวันวันเดือนปีเกิดตัวเองยังไม่มีเลย สองห้าหนึ่งสอง สถานภาพในการอยู่บ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นผู้อาศัย สัญชาติไทยใหญ่ เรารู้ใช่ไหมว่าไทยใหญ่คืออะไรไทยใหญ่ก็คือ อ่าเป็นคนคนคนพม่าแหละแต่อยู่ฝั่งเป็นเป็นเป็นเชื้อชนชาติไทยใหญ่ ชนชาติไทยใหญ่ มารดาชื่อนาย อิง อิงนายอิงในนางอิงนางอิงนะเป็นคนไทยใหญ่ บิดาชื่อ จุดจุดจุดแล้วกันไทยใหญ่ ไปอาศัยอยู่ที่ อำเภอฝางเชียงใหม่ อำเภอฝางเชียงใหม่ นะ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามึงไปทำมาแล้วได้บัตรประชาชน ประเด็นไม่ได้อยู่ว่าไอ้คนเนี้ยแม่งได้บัตรประชาชนมาประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นคืออะไรประเด็นคือพอมึงได้มาแล้วมึงไปหาผลประโยชน์ มึงเอาบัตรประชาชนไปหาผลประโยชน์ โดยการที่ไปรับรองบุตร ของพวกผู้หญิงและต่างชาติต่างด้าว พี่ไปตรวจ ดี เอ็น พม่ามันถ่ายคลิปโป้ลง X เอ็น ดี จดไว้หน่อยดิจดไว้หน่อย เอ็น ดี อะไรพม่าเนี่ย จดดิ บัตร พม่ามีบัตรประชาชนไม่ได้พี่รู้ได้ไงว่าไม่ได้ พี่รู้ได้ไงว่าไม่ได้ ก็มีแล้วไง <laughs> มีแล้วไงนี่ไง นี่ไง มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วไงครับ เขาทำแล้ว ประเด็นผมไม่ได้ติด
พรรคเอ็นดีฝ่ายค้าน
อ๋อพรรค เอ็น ดี คือฝ่ายค้านโอเคคือผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ซีเรียส ผมไม่ได้ติดใจผมไม่ได้ติดปัญหา แต่ผมแค่เข้าใจข้องใจว่าคุณได้มาเนี่ยมันชอบไหมถ้าคุณมาอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณตกสำรวจ คุณได้ตามพรบสัญชาติมาตรายี่สิบสามผมเห็นด้วย เพราะคุณถือว่าเป็นคุณเป็นคนพื้นที่สูงผมเห็นด้วยคุณได้เลขหก เลขบัตรประชาชนคุณขึ้นด้วยหก พื้นที่สูงอ้าวเห็นด้วยใช่ไหม แต่พฤติการพฤติกรรมของเขา ไปรับรองบุตร ซึ่งไม่ได้เป็นพ่อแท้ๆคุณไปรับรองได้อย่างไร เพื่ออะไรถึงจะต้องไปเป็นมีมีมีอะไรเหตุอันใดต้องไปรับรองบุตรคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้รู้จักกับเมียกับผู้หญิงคนนั้น ถ้าไม่ได้มาซึ่งผลประโยชน์ คุณจะทำกันไหม
เอ็นดี นางงามพม่า
คนละเรื่องกันครับพี่พี่สุ โชติกาพี่สุคนละเรื่องคนละเรื่องครับพี่สุ พี่สุโชติกาคนละเรื่องคนละคนคนละคน ผมพูดคนละเคสเคสนั้นจบไปแล้วเคสนั้นพ่อกำแพงเพชรแม่พม่าแม่ตายลูกกลับมาเคสนั้นน่ะเข้าใจ อันนั้นนะพ่อเขาเป็นคนไทยแท้ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วยี่สิบเจ็ดจุด อันนั้นจบแล้ว อันนี้จบไปแล้วไม่ได้ติดใจ แต่อันนี้มันเรื่องใหม่พี่มันอยู่ในพื้นที่จังหวัดกอไก่ จังหวัดกอไก่ และเป็นร้อยคนที่เขาไปรับรองบุตร เป็นร้อยคนครับ ผมค้นไปผมเจอครับ เจอครอบครัวเขาครับ เขาอยู่ครอบครัวเขาครับ ค้นไปก็เจอ คนละเรื่องนะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคนละเรื่องกับธัญบุรี ฟังให้จบนะ ขอบคุณมากครับพี่หญิงครับ พี่หญิงที่รักแม่แม่บุญทุ่มผมอีกคนหนึ่งนะครับ แม่บุญทุ่มผม แม่บุญทุ่มแซงกับพี่แข่งกับพี่ลิตเติ้ลสองคน แม่ยกแม่ยกแม่บุญทุ่มขอบคุณมากแม่แม่บุญทุ่มผม อีกครับพี่อีกครับอีก
พี่เต้ แฟนหนูเป็นคนไทย ลูกหนูเกิดที่กะเหรี่ยง หนูสามารถขอสัญชาติไทย
ได้ครับลูกขอสัญชาติไทยได้ครับ ตามของพ่อ ถ้าแฟนของหนูเป็นคนไทยตามของพ่อได้ครับ คุณจินโนนิโอคุณคุณจินโน หนูเป็นคนกะเหรี่ยงก็จริงแต่ว่าแฟนหนูเป็นคนไทยหนูไปเอาสัญชาติให้เขาตรวจ ดี เอ็น เอ มันจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ครับเพราะตรวจ ดี เอ็น เอ ยืนยันแล้วว่าพ่อเป็นคนไทยก็สามารถใช้สัญชาติไทยได้ขอบคุณมากครับพี่หญิงครับ เข้าใจไหมครับผมไม่ได้ไม่ได้กักถ้าคุณถูกผมไม่ได้กัก ถ้าถูกต้องไม่ได้กักเลยแต่อันนี้มันไม่ถูกครับอันนี้มันไม่ถูกผู้หญิงอายุสามสิบเก้า ผู้ชายไปจดรับรองบุตรอายุห้าสิบห้า และเขามี สามีครับมีมีมีสามีเป็นตัวเป็นตน เขามีสามี เขามีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่ อันนี้ผมไม่ได้ผมยอมไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นการเข้ามาได้รับบัตรประชาชนของคนไทยแล้วนำไป ก่อเหตุ ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงในอนาคตข้างหน้า ผิดแน่นอนครับผิดเรื่องการหนึ่งให้การเท็จครับสองแจ้งเท็จครับโดนแน่นอนติดคุกแน่ไอ้ปานจึ้งเออปานปานจิ้ง มึงติดคุกตอนแก่แน่นอนกูบอกมึงให้ และกูรู้แล้วด้วยมึงมึงอยู่ที่ไหน นะกูเตือนมึงไว้ มึงเตรียมตัวย้ายพื้นฐานจากที่เดิมเลย จังหวัดจังหวัดหนึ่งแต่ไม่ใช่กทมไม่ใช่กรุงเทพนะ